นี่4ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
ลดให้พิเศษเลย
เหมาไปเลยนะครับพี่น้องครับลดให้พิเศษนะครับ โถพี่น้อง
ลดหลาย ตัวโตงามคักเลยใส่คอก
นี่ มีแต่ตัวงามครับพี่น้องครับเอา
สุดยอดเลย
ผู้ใดมีงบประมาณถึงกำลังมองหางัวแบบนี้เขาฟาร์มนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับเด้อมาเลือกมาเอาอยู่
ราคาตะลึงเลยล่ะราคาลดได้หลาย
ราคาลดได้บักเยอะเลยมันบ่ครับขันเหมาเนี่ย
แมนตะลึงเลยราคาพิเศษเลย
ตะลึงเลยครับพี่น้องครับ เอา นี่แหละครับพี่น้องครับใครอยากจะได้มาเอาเหมาไปเลย4ตัวนี้ ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องมาเอางัวสวยๆงามๆอีกคือเก่านะครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็เบิ่งตางัวสวยๆงามๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกะมาที่คุณต้าฟาร์มนะครับพี่น้องสำหรับคุณต้าฟาร์มนี่พิกัดกายุทธีบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับกาอยู่แถวแถววิทยาลัยเกษตรจังหวัดมหาสารคามนะครับมื้อนี้มีงัวแดงบรามันหัวโล้นๆทุกตัวนะครับพี่น้องครับกะสิพาพี่พ่อน้องมาเบิ่งว่า อยู่นี่นี่เพิ่นเปิดราคาไว้เท่าไหร่นะครับขายพันธุกรรมทางไหนแน่นะครับอยู่นี่มีงัวทองนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าตัวใดทองนะครับแต่ละตัว นี่แหละครับ เอาก่อนที่อื่นที่จะไปเบิ่งราคางัวครับพี่น้องครับก็ไปพูดคุยกับทางเจ้าของฟาร์มกันนะครับพี่น้องครับขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้าฟาร์มครับผม
เอามื้อนี้ทางคุณตาฟาร์มนี่มีมาให้งามแบบหัวโล้น5ตัวนะครับเนาะ
ครับ แม่นครับ
ทองอยู่นี่จักตัวครับ
ท้อง3ครับ
ทอง3ตัวทองนี่คือรับประกันทองบ่ครับนี่
รับประกันท้องครับผม
รับประกันท้องตรวจท้องแล้วแม่นบ่ครับ
ครับตรวจท้องแล้วครับ
นี่นะครับมีทองอยู่3ตัวนะครับพี่น้องเอาทางคุณตาจะเปิดตัวใดก่อนครับให้
ตัวนี้ก้อนกันเลยครับ
เอาตัวนี้ก่อนนะครับใหญ่ๆถึกๆแบบนี้แหละ
ลูก KF68 ครับ
ลูก KF68 ตัวนี้นี่อายุประมาณจักเดือนแล้วครับตัวนี้
16 เดือนครับ
16 เดือนนะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้บ่ท่านที่เป็นสัตว์แม่นบ่ครับนี่
ผสมแล้วเด้
โอผสมแล้วเต
ผสมซุปเปอร์แชมป์
ผสมซุป
ผ่านรอบหนึ่ง
เปอร์แชมป์ผ่าน1รอบนะครับพี่น้องครับเอาหัวสาวทองแรก16 เดือนสาวไม่
F1 มีใบพร้อม
ตัวนี้ F1 นะครับพี่น้องครับได้ใบแล้ว
ลูก KF68
ลูก KF68 นะครับพี่น้อง
ผสมผ่าน1รอบ
ผ่าน1รอบนี่แหละครับหัวโล้นๆนี่แหละ
ผสมซุปเปอร์แชมป์ครับของวิไลฟาร์ม
ใส่ซุปเปอร์แชมป์ของวิไลฟาร์มนะครับ เอาส้นสูงตัวนี้กับคุณตาฟาร์มวัดได้อยู่เท่าไหร่ครับ
ผมว่าท่านวัดได้ประมาณ145บ่
145 บวกครับพี่น้องครับบ่ท่านได้วัดเด้อครับพี่น้องเด้อเนื้อหนังตัวตนความหนาครับแดงทั้งตัวครับพี่น้องครับ นี่เด้อ
ตีต่ำๆไว้นะ
นี่ตีต่ำๆไว้145แล้วครับพี่น้องส่วนท้ายเด้อครับเด้อท้ายกว้างท้ายบึกครับพี่น้องครับนี่ ผสมไว้เลยเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้ งัวสวยๆงามๆจากคอกของคุณต้าฟาร์มนะครับมาเบิ่งกันว่าเอาตัวนี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 145คะแนน
145,000นะครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับ
ราคาต่อรองได้บัดนี้เรื่องรถรับส่งล่ะครับของตา
ส่งฟรี100 กิโลเมตร
ส่งฟรี100 กิโลนะครับพี่น้องครับนี่แข้งขาใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับงวดตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับรับประกันตำหนิครับ
ไม่มีนะครับพี่น้องครับนมกับซีหัวอยู่ดอกพี่น้องครับ
ขาแข็งไง
นี่แหละลำแข้งลำขาใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องมักบ่
หนังหนาดีตัวนี้
สีแดงดีนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละตะหนอกเป็นยังไงให้พี่ให้น้องเบิ่งเอานะครับเนาะเขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
เชื่องพร้อม
นี่วัวเชื่องๆนะครับจับได้ใบได้ครับพี่น้องครับ
สีบ่ต้องห่วง
นี่นะครับจิ๋มเป็นสีแดงดีนะครับเด้อเอาฝากเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางการติดต่อนะครับอันนี้
คุณต้าฟาร์มอำเภอเมืองมหาสารคามเบอร์โทร085ครับ
ครับ ครับ
008 7566ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ บัดนี้ถ้าผู้อยู่ทางไกลอยากจะติดต่อทางไอ้เฟซบุ๊กล่ะครับ
เฟซบุ๊กก็แก้มใสโฟโต้ดิจิตอล
แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลนะครับพี่น้องครับเอาตัวแรกผ่านไปครับไม่มีตำหนิ ต่อไปเอาตัวนี้นะครับเนาะ
ตัวสองครับนี่
ตัวที่สองเย้าบ่ครับพี่น้องตัวนี้ผู้ใดมักงัวยาวๆนะครับพี่น้อง
เงาไง
ตัวนี้ส้นสูงกับสิประมาณ150ด้วยพี่น้องเด้อโดยประมาณนะครับพี่น้องบวกลบเนาะ
ประมาณ 150 บวก 150บวก
ยาวใหญ่แล้วก็แดงเข้มดีหูติดโบดดีนะครับเอาตัวนี้ลูกของพ่อไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ลูก SK 520ครับ
SK 520ผสมไปครับตัวนี้
ตัวนี้18 เดือนบ่ทันผสมครับ
18 เดือนยังไม่ผสมนะครับพี่น้อง
เริ่มเป็นสัตว์แล้ว
เป็นสัตว์แล้วนะครับบางตัวมันก็จะเป็นสัตว์ไว้นะครับพี่น้องครับ18 เดือนก็ถือว่าเป็นสาวเต็มที่แล้วครับพี่น้องครับนี่แหละส้นหนาครับพี่น้องครับนี่ ทำเขาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้บดเขาลึกนะครับพี่น้องเด้อนี่ส่วนหน้านะครับผมเนาะ นี่ลำแข้งลำขาเป็นยังไงครับพี่น้องครับเนื้อตัวเป็นยังไงเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ยาวสูง ตัวนี้ F1
ตัวนี้
ทรงจดใบทรงจดอยู่ลูก SK 520
โอ้ตัวนี้เป็นง้อ F1 นะครับพี่น้องครับทรงจดรอบใบนะครับพี่น้องครับ
รอบใบ
ลูก SK 520นะครับ นี่แหละเงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
หูพร้อมเชื่อง
นี่
อัพได้บายได้
นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดสนใจอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
บ่มีครับแต่ว่าเป็นลำปีเท่าแล้วหายแล้ว
ก็
เคยเป็นลำปีมา
อันนี้เคยเป็นลำปีแต่ว่าผมเหลียวอยู่นี่ก็แทบจะไม่เห็นละพี่น้องครับ
หายแล้ว บอกกันไว้นะ
แต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้เป็นหลายดอกครับพี่น้องครับ
บอกกันไว้
นี่บอกกันไว้นะครับพี่น้องครับ
ขาดน้ำเลี้ยงซื้อหัวขาดน้ำเลี้ยง
นี่แหละ นี่นะครับพี่น้องเด้อลำแข้งลำขาเป็นนะครับคอเท่านี่นะครับเด้อ
ขาแข็งดี เล็บดี
นะครับเนาะ เอาให้เบิ้งเอาครับพี่น้องครับนี่แหละ
น้ำลึก สีไม่ต้องห่วงเลยสี
แดงจัดนะครับพี่น้องแล้วก็ลักษณะเด่นสูงใหญ่โตยาวครับพี่น้องตัวนี้ นมมีติ่งหรือไม่ครับนี่1 2 3 4ไม่มีนะครับมีสี่หัวอยู่ครับพี่น้องครับ
ไม่มีครับ
นี่แผ่นหลังเป็นยังไงครับพี่น้องครับ เอามาเบิ้งตัวนี่นะครับตัวใหญ่ๆนี่ทั้งคุณต้าฟาร์มจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
เปิดไว้135ครับ
135,000อันนี้วัวสาวๆสดๆยังไม่ได้ผสมนะครับเด้อ นี่แหละรูปร่างหน้าตาครับพี่น้องเมื่อเราอยากจะได้แบบนี้คุณตามีมาให้นะครับพี่น้องครับเบอร์โทรกับยุหน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับพูดคุยต่อรองกันเอาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละ เอาส่วนหน้าแบบนี้ใหญ่ๆยาวๆมาแต่ละเถื่อนี่ก็มีแต่ใส่นี่แหละครับเกรด วัวที่ขัดเข้ามาในคอกนะครับเนาะแล้วก็การดูแลคอกอยากจะให้พี่ให้น้องเห็นเนาะนี่ว่าเพิ่นการดูแลฟาร์มจัดการฟาร์มอย่างไรนะครับ มุงกะบ่มีหดป้องสิเข่าพุ่นละครับพี่น้องครับออมไว้อย่างดีเลยล่ะเอาตัวต่อไปครับบัดนี้
ตัวต่อไปท้อง7 เดือน
ตัวนี้ท้องใหญ่แล้วครับพี่น้องครับนมเริ่มเต่งมาคักแล้วล่ะท้อง7 เดือนอันนี้ท้องแรกหรือท้องที่2ครับ
ท้องแรกครับ
เป็นวัวสาวท้องแรกนะครับท้อง7 เดือนเอาท้องพอได้ครับ7 เดือนนี่
ท้อง KF31 นี่ใบไม่หลอดครับ
KF31 มีใบมีหลอดให้นะครับส้นสูงก็จะ140บวกนะครับพี่น้องจะ
140บวกลบ1
เนี่ยจะประมาณ142 143ไหนนะครับพี่น้องนะตีสว่า140บวกเอาบัดนี้ตัวแม่ที่ยืนอยู่นี่เป็นลูกของสายใดครับ
ลูก CY096 ครับ
ทายาท CY096 ใส่กับ KF31 นะครับเด้อนี่ ภาพเบื้องส้นหนาครับพี่น้องครับ
หนางามตัวนี้
นี่
หนาสวยครับ
กะโหลกกระบันไอ้ใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับแหลมๆมานี่ นี่นะครับแล้วตัวนี้หูบ่ยาวด้วยครับพี่น้องครับบ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นชัดบ่หูสั่นๆนะครับพี่น้องครับบักเผาใหญ่ๆนี่แหละ
หูสั่น ตีตูด
นี่นะครับ ทรงยืนอันนี้พื้นมันบ่เสมอกันนะครับพี่น้องเด้อเอา ส่วนท้ายเป็นอย่างไรนะครับพี่น้องครับ เพื่อนอาจจะขี่เมื่อกี้นะครับพี่น้องเอาเลี่ยมตัวทางนี่เป็นอย่างไรครับพี่น้องนี่ท้องใหญ่ๆเป็นงัวที่ค่อนข้างที่จะอ้างลึกเลยล่ะครับพี่น้องครับวัวท้องตัวนี้รับประกันท้องให้นะครับท้องใหญ่แล้วพี่น้อง
ท้อง7 เดือน
เดี๋ยวจะพาเบิ้งส่วนหน้าชัดๆเนาะนี่ หันไปทางปุ่นจ่อยเอา นี่แหละพี่น้องครับหน้าสวยๆครับเอาตัวนี้ทางคุณตาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
129,000
129,000นะครับพี่น้องครับ เนาะนมไม่มีติ่งหรอกมั้ง
ท้องแรก7 เดือน
ท้องแรกท้องสาวนะครับต่อรองกันได้ทุกตัวนะครับพี่น้องเด้อให้ได้หน่อยได้หลายส่วนนี้ก็คุยกันเอาครับพี่น้องครับจิ้มดำนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละส่วนท้ายบั้นท้ายครับพี่น้องครับนี่ อยากจะได้แบบนี้บรรยากาศท้ายคลิปเนี่ยกับตอนเย็นๆนะครับพี่น้องครับแดงทุกตัวครับพี่น้องแล้วก็แดงเข้มนะครับพี่น้องครับเข้มทุกตัวนั่นแหละแต่ว่าบางตัวที่เป็นเข้มไม่ไหม้นะครับพี่น้องครับก็เลือกเอาวันนี้มีอีกสองสาวอยู่ทางคุณนะครับเนาะ
ครับสองสาว
เดี๋ยวสิพายางไปเบื้องทางนี่ครับพี่น้องนี่แหละก็ชมบรรยากาศครับ ตอนเย็นๆนี่แหละครับผม สองสาวนี่มีตัวใดผสมไปหรือท้องไปครับตัวนี้สองตัวนี้
ตัวนั้นท้องแต่ว่าบ่ทันเปิดตัวไก่
โอ้ตัวไก่ท้องแล้วแต่ว่าท่านได้เปิด เอาผู้ใดอยากจะได้กับมาแอลเอาครับพี่น้องครับ
ตัวนั้นท้องล็อกโก้แต่ว่าบ่เปิด
ตัว ลอโก้หรือลอนโก้ครับ
ล่อนโก้
ลอนโก้539โอ้ตัวหนาลึกปะครับพี่น้อง
ตัวนี้ลูกนอกเด้
ลูกพอนอกนะครับพี่น้องครับ
ลูกพ่อนอกตัวนั้น
ตัวลึกนะครับพี่น้องเด้อสองตัวนี้ก็ได้
แต่ว่าตัวนั้นบ่เปิดเปิดตัวนี้บัดนี้
เปิดตัวนี้ตัวนี้ผสมไปครับนี่
ตัวนี้ผสมแล้ว
ตัวนี้ผสมแล้วนะครับ
ผสมพอทศพล
ผสมทศ
YZ116
YZ116 ทศพลนะครับพี่น้องครับก็แสดง
ท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือนนะครับ เอายางเบื้องน้ำแบบนี้แหละครับพี่น้องบรรยากาศธรรมชาตินี่แหละท้อง4 เดือนตัวนี้รับประกันท้องให้อยู่ป่ะครับ
รับประกันท้องครับตรวจแล้ว
รับประกันท้องให้นะครับตรวจท้องแล้วผสม YZ ทศพล116มีใบมีหลอดครบให้อยู่เนาะครับเนาะ
มีใบหลอดครบครับ
สูงกับประมาณ140บวกนะครับพี่น้องเด้อ
142บวกลบ
142นะครับพี่น้องจิ้มดำนะครับเนาะ การเดินการยางบ่มีดอกครับขาทกเบื้องเอาครับพี่น้องครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องครับ เอากติพายยางน้ำเมื่อไกลๆนี่แหละครับพี่น้องเอาจ้างตัวนี้นี่ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้97 คะแนน
เปิดไว้ต่ำแสนนะครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือง้อทองเด้อพี่น้องเด้อ
97,000 97,000
97,000นะครับพี่น้องครับเนี่ยแหละเลี่ยมตัวครับพี่น้องครับ นี่เด้อ ส่วนหน้าส่วนหางเป็นยังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้มันยางไว้เบื้องไกลๆครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดอยากจะได้โอ้หน้าไปบนกองขี้ดินมากแล้วครับพี่น้อง กีบเล็บเป็นยังไงครับพี่น้องครับก็จะให้เบื้องใกล้ๆนี่แหละครับนี่สิมนเขาหูบุญชูกับสีน้ำไทยคือเก่าครับพี่น้องครับนี่แหละ จ้าเอ๋นะเห็นไหมนี่97,000นะครับพี่น้องครับ ทั้งสี่ก็ถือว่าส่งฟรีคือกันเป็นบ่ครับนี่
ส่งฟรีต่อรองได้ส่งฟรีครับ
ส่งฟรีต่อรองได้นะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนท้ายดำๆนี่พี่น้องครับ
ออกมากนอกเดี๋ยวไล่ออกมากนอกเบิ่ง
ไปให้มันยางข้างนอกครับนี่แหละครับพี่น้องครับการเดินการยางการวิ่งนะครับพี่น้องครับนี่ เอา ผู้ใดอยากจะได้งัวจากคุณตาฟาร์มนะครับก็ ติดต่อสอบถามมาได้ตลอดแล้วครับหรือ
ลูกแรกนะครับมัน
อันนี้ครับ
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับเนาะเป็นงัวสาวทองแรกครับพี่น้องครับ
งัวสาวลูกแรก
อย่าโดดออกข้างนอกได้เลย
ท้ายตัวนี้แน่นี่ที่ว่าเปิดนี่ท้ายตัวนี้น้ำนี่
ที่ว่าเปิดวันนี้สิภาพเบื้องโตนี่ครับ
ลูกนอก
ท้องสาวกับลอนโก้539อันนี้ไอผสมไว้จักเดือนแล้วครับนี่
ผสมไว้ท้อง3 เดือนกว่าสิเข้า4 เดือน
ท้อง3 เดือนจะเข้า4 เดือนนะครับพี่น้องครับ
4 เดือน
นี่แหละ
นี่ละลูกนอก
เอาถามนะครับเปิดมาตัวบันนี้เป็นตัวนี้เป็นอย่างคือว่าเปิดครับ
ตัวนี้แพงไว้ลูกนอก
ยังไว้ลูกนอกก่อน
เอาไว้แต่เป็นเบิ้งลูกมัน
เพื่อได้เบิ้งลูกนะครับพี่น้องครับลึกกว่าครั้งนะครับตัวนี้เด้อนี่แหละตัวนี้เป็นลูกของตัวใดครับตัวยืนอยู่นี่
ตัวนี้เป็นลูกนอก ลูกแม่พอมันเป็นนอก
โอ้ พอนอกวันนี้กับผสมหาลูกพอนอกอีก
ล็อกโก้แมน
นี่นะครับพี่น้องแต่ว่าพอนอกเดี๋ยวบ่รู้ว่าเป็นลูกของตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ลูกแต่ว่า เป็นงัวนอกนะพอยังไง
ครับผมบ่ท่านได้ตีเบอร์นะครับพี่น้องครับนี่ หัวโล้นๆนะครับพี่น้องครับ ไทยบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้บึกๆมากครับพี่น้องครับเอาอยากจะได้อยากจะเยี่ยมอยากจะชม
แต่ว่าคัน ให้ราคาได้ก็ สิขายอยู่ต้องโทรมาเอาตัวนี้บ่ต้องเปิดราคา
โอ้แต่ว่าคันได้ราคากันนะครับพี่น้องครับเปิดกับแบงค์คือกันนะครับพี่น้องแต่ว่าพูดคุยสอบถามมานะครับเด้อ ว่าเปิดยุทธเท่าใดนะครับพี่น้องครับก็พูดคุยสอบถามกันเอาครับพี่น้องครับกับท้ายไม่เห็นตัวแล้วมักกะจังโทรมาครับพี่น้องครับชอบตัวไหนนะครับเนาะ
นี่ไทยเนี่ยเมาซี่ตัวนะเอานี่
นี่นะครับเนาะ
เมาซี่ตัวลดพิเศษให้ร่วมกันแล้ว
ถ้าเหมาซี่ตัวนี่ลดพิเศษให้ครับพี่น้องครับรวมกันแล้วมีท้อง2ตัวตัวเนาะ
แต่โตงาม มีสองผสมเนะพันหนึ่ง
ผสมผ่านหนึ่งนะครับพี่น้องนี่
สาวหนึ่ง
เหมาซี่ตัวนี่นะครับเด้อนี่แหละแดงๆนี่แหละครับพี่น้องครับมีลดพิเศษให้นะครับราคาแต่ละตัวบอกไปแล้วนะครับ
นี่ซี่ตัวนี่
นี่4ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
ลดให้พิเศษเลย
เหมาไปเลยนะครับพี่น้องครับลดให้พิเศษนะครับ โถพี่น้อง
ลดหลาย ตัวโตงามคักเลยใส่คอก
นี่ มีแต่ตัวงามครับพี่น้องครับเอา
สุดยอดเลย
ผู้ใดมีงบประมาณถึงกำลังมองหางัวแบบนี้เขาฟาร์มนะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเด้อมาเลือกมาเอาอยู่
ราคาตะลึงเลยล่ะราคาลดได้หลาย
ราคาลดได้บักเยอะเลยมันบ่ครับขันเหมาเนี่ย
แม่นตะลึงเลยราคาพิเศษเลย
แต่ลึงเลยครับพี่น้องครับ เอา นี่แหละครับพี่น้องครับใครอยากจะได้มาเอาเหมาไปเลย4ตัวนี้ นี่นะครับเอาสำหรับคลิปนี้คุณตากับมีงัวมาให้พี่ให้น้องสวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับสำหรับคนที่ชื่นชอบวัวลูกผสมสวยๆนะครับพี่น้องครับกำลังหัดจับหัดเล่นเนาะกะมาที่คุณตาฟาร์มเพิ่นมีให้ตลอดนะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้นะครับพี่น้องครับมีงัวมาใหม่จังใดกะผมกะสิพาพี่พาน้องกลับมาเบิ่งอีกเนาะอยู่ที่คอกของคุณตาฟาร์มกะแถวเวเลเกษตรติดถนนใหญ่หมายเลขทางหลวงหมายเลข23ถนนแจ้งสนิทนี่แหละครับพี่น้องครับเข้ามาเลยนะครับเนาะโทรถามได้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง